สธ สพฐมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาแก่ผู้ประสบเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาพร้อมดูแลสภาพจิตใจต่อเนื่องวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือเยียวยา ให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้รถโดยสารขณะเดินทาง ไปทัศนศึกษาของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม สพป.อุทัยธานีเขตสอง โดยมีผู้บริหารของกระทรวงศึกษาธิการ นายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ นายสุเทพแก่งสันเทียปลัดกระทรวงศึกษาธิการ และผู้บริหารสพฐ.ได้แก่ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นายเสริมฤทธิ์หวายฤทธนกุล ผู้อำนวยการสำนักอำนวยการ นางภัทริยาวันพันน้อย ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ พร้อมด้วยผู้แทนของผู้ได้รับผลกระทบ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขตสอง ผู้บริหารคณะครูโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม เข้าร่วมณห้องประชุมราชวัลลภ อาคารราชวัลลภ ชั้นสอง กระทรวงศึกษาธิการ ในโอกาสนี้พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ได้กล่าวแสดงความห่วงใยต่อครอบครัวของนักเรียน และครูที่เสียชีวิต และได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าว ซึ่งมีผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมด สี่สิบหก ราย จากนั้นได้ส่งมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาจากกองทุนการศึกษาขั้นพื้นฐานมอบให้ ผู้แทนครอบครัวของนักเรียนที่เสียชีวิตครอบครัวละ สองหมื่น บาท จำนวน ยี่สิบ ครอบครัว รวม สี่แสน บาท ผู้แทนครอบครัวของครูที่เสียชีวิตครอบครัวละ สองหมื่น บาท จำนวน สาม ครอบครัว รวม หกแสน บาท ผู้แทนนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บรายละ หนึ่งหมื่น บาท จำนวน สาม ราย รวม สามหมื่น บาท และครูที่ได้รับบาดเจ็บ หนึ่ง ราย จำนวน หนึ่งหมื่น บาท รวมทั้งสิ้น ห้าแสน บาท เงินช่วยเหลือเยียวยาจากบัญชีรวมน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบเหตุไฟไหม้รถบัสโดยสาร ขณะเดินทางไปทัศนศึกษา โรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆาราม จังหวัดอุทัยธานี มอบให้ ผู้แทนครอบครัวของนักเรียนที่เสียชีวิตครอบครัวละ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท จำนวน ยี่สิบ ครอบครัว รวม หนึ่งล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ผู้แทนครอบครัวของครูที่เสียชีวิต ครอบครัวละ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาท จำนวน สาม ครอบครัว รวม สองแสนหกหมื่นหนึ่งพัน บาท ผู้แทนนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บ รับมอบทุนการศึกษาตลอดการศึกษารายละ หกแสน บาท จำนวน สาม ราย รวม หนึ่งล้านแปดแสน บาท และครูที่ได้รับบาดเจ็บหนึ่งรายจำนวน หนึ่งแสน บาท รวมทั้งสิ้น สามล้านเก้าแสนหนึ่งพัน บาท ทั้งนี้นอกจากการมอบเงินช่วยเหลือเยียวยาแล้วกระทรวงศึกษาธิการและสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานยังคงติดตามดูแลผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างใกล้ชิดและดูแลเยียวยาสภาพจิตใจของผู้ประสบเหตุทุกคนอย่างต่อเนื่องให้สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างเข้มแข็งในส่วนของการขอพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์และการเสนอขอรับบำเหน็จความชอบเป็นกรณีพิเศษเจ็ดขั้นแก่ครูและนักเรียนฝึกสอนที่เสียชีวิตขณะนี้อยู่ในระหว่างดำเนินการขอพระราชทานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเป็นการเยียวยาผู้เสียชีวิตตามสมควรต่อไป